ตู้ทึบพร้อมใช้งานรถปี ยี่สิบ ราคาเบาราคาประหยัด ใครที่เป็นสายแฟดสายเคอรี่อยากวิ่งร่วมอยากวิ่งงานนะ คันนี้ได้เลย และเป็นเพลาลอยบรรทุกได้ ห้า ตันขึ้นไปนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูด้านในกับเนเน่กันค่ะว่าคันนี้นะคะ ให้อะไรมาบ้างมาเลยจ้ะ คันนี้นะจ๊ะได้เป็นเบาะหนังสวยๆมาเลย เกียร์เป็นเกียร์กระปุก ห้า สปีด พลาสติกตรงนี้ยังไม่ได้แกะนะจ๊ะ หน้าจอมีมาให้เชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลย เปิด จี พี เอส ได้ด้วยสำหรับใครที่กลัวหลงทางนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์ไม่ถึงแสน เพราะคันนี้เลขไมล์แค่ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น เดี๋ยวจะพาไปดูรอบข้างช่วงล่างและห้องเครื่องกันค่ะไป นี่เลยจ้ะเครื่องยนต์ สองจุดแปด สีขาวสวยๆ หน้าใหม่โฉมใหม่หน้ากระจังหน้าเป็นหน้าหมูแล้วนะ ด้านโลโก้นะคะที่เป็นโครเมียมตาไฟนะคะ สวยๆ ตัวนี้เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้รับรองว่าสวยกริบ ล้อหน้าเป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานมีโลโก้มาให้ยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้างเห็นไหมเครื่องยนต์ สองจุดแปด มีมาบอกครบ กระจกมองข้างสีดำตัดกับสีของตัวรถฟิล์มเดี๋ยวติดให้ใหม่รอบคันและคันนี้ได้เป็นตู้ทึบสูง สองเมตรสิบ ใครที่บรรทุกเยอะ อยากได้รถตู้ที่รับน้ำหนักได้เยอะๆ คันนี้ได้เลย เพราะว่าคันนี้ มีเพลาลอยมาให้แล้ว และที่สำคัญคันนี้มีใบรับรองจากวิศวกร ลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะ ส่วนยางหลังเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู ให้ คันนี้เป็นมิชลินอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเอายางใหม่ใส่ให้อีกนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันที่ห้องเครื่องค่ะว่าคันนี้นะคะ ห้องเครื่องสวยหรือเปล่ามา นี่ เปิดมาโชว์ขนาดนี้นะคันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะจ๊ะ รอยอาร์ครอยมาร์กอยู่ครบตัวกรองอากาศเดี๋ยวเปลี่ยนให้ของเหลวภายในเครื่องเดี๋ยวเปลี่ยนให้แบตเตอรี่มีคนดูแลให้แล้วเรียบร้อยเพราะว่าเรามีทีมช่างให้นะจ๊ะ คันนี้ใครอยากได้รีบโทรเข้ามาราคาแค่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เลขไมล์ไม่ถึงแสนกิโลเมตร อยากได้รีบโทรเข้ามาเปิดจองแค่ร้อยเดียวเท่านั้นค่ะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อน คิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ